บุ๊กบุก บุ๊กหมุก
เดี๋ยวพี่เขาพูด
พี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
มุกบุกบุ๊กหมุกอะไรนะ
ฮะ บุ๊กบุ๊กหมุก
บุกบุก
บุ๊กบุ๊กหมุก
บุกบุกอะไรวะ
มึงอาไทยตามมือ
ใส่อะไร
ใส่มุกบุก
บุกบุก
บุ๊กบุ๊กหมุกมุกมุกบุก
บุกบุก บุกบุกบุกมุกมุก นี่ไม่ล่าสุดไปสักคิ้วสองชั่วโมงกว่า คนสักพูดว่าแม่เธอคุยกับฉันไม่หยุดเลยสองชั่วโมงกว่า
เอาไหมแม่สั่งไหมแม่สั่งแน่นะ หนูเอาชาไทยปกติ
อืม อืม
แต่ว่าชาไทยมีเพิ่มมุกบุก
ไอ้ไม่ มันมีอันนี้ มันมี
บุ๊กหมุก
บุกมุกบุก
มุกบุ๊กมุก
บุก บุกบุกไม่บุก
บุ๊กบุก บุ๊กหมุก
เดี๋ยวพี่เขาพูด
พี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
มุกบุกบุ๊กหมุกอะไรนะ
ฮะ บุ๊กบุ๊กหมุก
บุกบุก
บุ๊กบุ๊กหมุก
บุกบุกอะไรวะ
มึงพี่ข้างหลังเขาด่าเราแล้ว พี่หนูขอโทษนะคะ
ก็ฮะอืม
นี่ดูแม่เอง แม่เองไปสั่งแล้ว
เอ้าไปร้านข้างเฉยเลย
แล้วตลอดนี่แม่แม่เธอดูดูเป็นคนแบบ
อืม ไม่ละชื่อร้านเหมือนแม่ฉันเลย
ไม่ชื่ออะไรนะ
มีความสุข
มีความสุขแม่เธอชื่ออะไร
ไม่เหมือนแม่ฉันตอนนี้ที่ได้ออกจากบ้าน
เออ แล้วแม่แม่พูดตลอดเวลา
ก็นี่ไม่ล่าสุดไปสักคิ้วสองชั่วโมงกว่า คนสักพูดว่าแม่เธอคุยกับฉันไม่หยุดเลยสองชั่วโมงกว่า
เอาไหมแม่สั่งไหมแม่สั่งแน่นะ
อืม
แม่สั่งเปล่า สั่งเอาชาลูกพีช อ่ะ <laughs> เมื่อกี้สั่งชาเขียวมาเลยกินตอนนี้เอาชาลูกพีชแม่จะเอาอะไรกันแน่
เอ
อาชาลูกพีชเอาหนึ่งชาลูกพีชหนึ่งอ่ะลุงบอลจ่ายเงินไป
อ ใช่ลูก พี่เขาบอกว่าคุยตั้งนานได้ออเดอร์แล้ว
นี่เดี๋ยว
ก็ฮะ ไม่เขาจะอย่างนี้
คุย
เขาจะคุยไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆแล้วร้านไหนรู้จักเขาเนี่ยเขาจะซื้อทุกร้านเลย
เออคือ
เขาจะใช่ ถ้ารู้จักเขา
ไม่ไม่แล้วดูนี่
อืม ไม่ตอนนี้เหมือนอะไรรู้ปะหัวหน้าเซลล์มาตัวตลาด แล้ว
ไปอีก
คุยอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
คุยกับน้องที่กินข้าว
ไปดูไปดู ชาไทยตามมือ
ใส่อะไร
ใส่มุกบุก
บุกบุก
บุ๊กบุ๊กหมุกมุกมุกบุก
บุกบุก บุกบุกบุกมุกมุก
นี่ นี่แม่เองไปคุยกับเขาแล้ว
แม่กูบุกยิ่งกว่ามุกอีก
อะไรนะ
แม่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 กูบุกยิ่งกว่ามุกอีก
แต่ชาไทยตามมือ
อืม
รู้จักรู้จักเคยดูอะไรนะ
เขาเขารู้จักกัน
ใช่ใช่
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
เอาแล้ว เอาเอาเขาอุ้ย
ระวังโดนซื้อกล้อง
ก็ดูเป็นบางบางตอน สวยนะครับ วันนี้สวยนะครับเนี่ย
อุ้ย
ไอ้แม่ได้ลูกเขยแล้ว
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างพีเว
ไปไปเอาหนุนได้นะครับ
แม่ลูกลูกเขยเนี่ย เป็นผู้จัดการเป็นเจ้าของ
เอ้ยขายออกไม่ใช่ลูกสาวนะ ของคุณเขาขายออกแล้ว ตอนนี้พ่อแม่จะไปซื้อ อืม
ช่วยอุดหนุนหน่อยข้าง
แค่นี้นะ ชา
ช่วยอุดหนุนหน่อย
ล่าง
ชา
เจอกันค่ะ
ชาไทย ชาไทยชาไทย
ครับขอบคุณครับ
บุ๊กอะไร
บุ๊กหมุก ชาไทยตามือ บุ๊กหมุก ตามืออุ้ยทำโลโก้ยกนิ้วด้วยอ่ะ ชาไทยตามือ
อร่อย
อร่อยเห็นไหมล่ะ ชาไทยตามืออร่อย บุ๊กหมุก